ในหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยนำเลยไอ้วินบาด แห้ง เฮ้ย ใหญ่กว่านี้มีอีกไหม อุ้ยหัวนี่ นี่ยังอีกเลย ปาดไอ้วิน
มันเป็นหัวมันสำปะหลัง
โอ้ย
หากใหม่เลยเห็นมันเด็ดออกมาหนึ่งหนึ่ง
นี่ว่าตัวนั้น ยังอีกเลยปูทั้งในพี่พี่เป็นแสงเลย
นะ
เบียบเลย
นี่ละ นี่นะครับ
นี่
แยกย้ายกันขุด
โอ้ย โอ
อื
้
ม
ย
ขาวจนพูนดิอืม
แสดง เป็นจะได้ไอวินเป็นจะได้
โมเมนหัวมันเพิ่มบัน
โหดแหง
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับแอนวินนะจ้า
ม สวัสดีพญามีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบานวินกับหนึ่งในสายของที่ไรน้องหนึ่งวันนี้
สายๆของวันที่สามสิบเนาะจ้าตรงกับวันพฤหัสบดีจ้าเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
หลังจากเมื่อวานเราไปผู้หินดางบ้านน้องเมฆน้องหนึ่งไปหาเห็ดบดเนาะ
เมนจ้ะ จ้ะ
วันนี้มาทงหญ้านะครับบ่แม่นทงหญ้าสวรรณานะครับมาทงหญ้าริมลำโดมใหญ่นะครับบ้านคำสำราญหมู่สิบเจ็ดตำบลโตหู อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสิมาหาอย่างแหน่มื้อนี้ไปลุ้นกันเบิ่งในคลิปเลยเนาะ
จ้ะ
ไปครับ
ไปจ้า
อ่ะเริ่มต้นเข้ามาอุปกรณ์เฮาก็มีเสียมกับกระตานะครับ นี่นะครับ เบิ่งยอดเพิ่นคุ้นกันบ่ครับนี่ คือเครือมันแซงนะครับนี่แหละ
คือจะกินของหวานไหลวิน
ใบแหลมๆแนวนี้นะครับ หลังจากน้ำลดมาแล้วเพราะว่าเฮ็ดนั่นก็คือสิแก่ไปหลายแล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเจแล้วเห็ดนั่น
ก็นำเครือเพิ่นลงมาแนวนี้นะครับนี่
นี่ดิ
นี่ลักษณะ
เคยใหญ่ๆแต่ว่าเพิ่นอยู่ในเงาใหม่เพิ่นนี่
แนวนี้แล้วเพิ่นขึ้นโคนดี
หมดก็หลายหลาย
อ่ะพุดไปก่อนนะครับพ่อของวางใจเบื้องน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ไอ้น้องหนึ่ง
หัวใหญ่สิเขาได้กกใหม่บ่ไรวินเอาบ่ได้ดอก
ไปหาเครือใหม่นะครับเดี๋ยวลังเที่ยวผมจะมานำเบิ่งอยู่ประจักษ์ตัวนี้ น้องหนึ่งอายุบ่ถึง นี่ในเงาใหม่เงาต้องแพงนะครับนี่ ต้นต้องแพงใบใหญ่ๆแนวนี้นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็หาเบิ่งยากแล้วนะครับเสมอ ครับเข้ามาในดอน พี่มีแต่ดอนมีแต่ดงเครือมันหมดแล้วครับนี่ ต้นนี้เครือใหญ่แห้ง มองน้องหนึ่งผุนอีกนะครับกำลังขุดอยู่ อย่าตีงแห้งเด้อน้องหนึ่งเด้อ ถึงเถิงเห็นบ่นั่น
มาด้วยความเสี่ยงอีกอะ
พูด ใช่เลย
เดี๋ยวนั่น เครื่องเครื่องอะไรนี่
นี่นะครับ แตนลาม นำมาแนวนี้แหละครับ
อ๋อเจวิน
พูนะ
พาดอีโพ
หัวมันแซงได้ครับนี่ ลงทางนอนนะครับธรรมดามันสิปุ่มๆขึ้นหน่อยไข่
เพิ่นสิมีแบบหญ้าแบบสันเนาะ
แม่นนี่แหละครับ น้ำติ่งมันไปอีกบาน
แม่นจ้ะตัวนี้ก็เอาออก
เสียมสับขวานดอกหนึ่ง
ตัวนี้ก็ฟังไปอีกอะไรได้นี่
แม่น ตัวนะ นำมาเป็นจังไดหนึ่ง
พออะไรวิน
สิมัก
นี่
แหมักเบียดอยู่หัวงามนะครับ มาวันอาทิตย์ก่อน
นี่อีกไอ้วินนี่ นี่เดี๋ยวอีกนี่
มันจะอยู่เนี่ยนั่นแล้วนะครับ
นี่ ลงเลย
อ่ะขุดเอาดีๆกันหนึ่ง
อืมมาแล้วมาแล้ว อุ้ย
โอ้ย
เพื่อน
นานหัวมาทานแล้วครับ
นี่อีกนี่หัวหนึ่งนี่
ดินเริ่มมังแล้ว
เห็นบ่ นั่น แต่ว่าตัวนี้มีเครือใหม่อยู่ผาง
นะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ค่อยงัดค่อยเงี้ยเอาไปเห็ดของหวานก็เสียบนะครับ
นี่นะไอ้วิน
หนึ่งกิน
หา
ซื้อก็ได้นะครับ
หาเฮ็ดบดมาแล้วสิเอามันนี่เราไปเฮ็ดของหวานบัด อืมใส่ละคือบ่ขึ้น
เพิ่นก็สิอยู่นำปานนี้แหละครับนี่
นี่
ใจหากใหม่แนวนี้แหละ
เรียบร้อย
นี่ฤดูกาลเพิ่นแล้วนะครับ
เนื้อใน
นี่นะครับเหนียวแนวนี้แหละ น้องหนึ่งซับ
เป็นยา สูนสูนนี่พุ่นน่ะหัวพอดีงามเนาะ
นี่ อีกหัวหนึ่งนะครับ นำไปเรื่อยๆธรรมดาเพิ่นจะเป็นปุ่มเป็นแสงสมชื่อเพิ่นแล้วนะครับ นะครับนำติ่งเพิ่นมาแนวนี้
พอแล้วหัวบัด
หัวเพิ่นนี่ หัวหรือไข่นี่
สิได้ให้แล้วคันพูดบ่ได้
<laughs> นี่แหละครับหัวมัน
ต้องคอยเอามือเฮ็ดเอา น่ะอู้ใหญ่อยู่ตัวละ
นี่บ่ มันแสงนี่ก็เป็นมัน บอกมาให้ฟังอีกทีนึงนะครับมาเกิดน้ำดินท่ามนะครับ ดินล้วนแนวนี้ครับ
อุ้ย
ดินล้วนปนดินเหนียวนะครับ
อุ้ยไอ้วินหัว หัวอีหลีบ่ได้ให้
ฮ่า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  <laughs> บอกให้หัวมันตรงนี้
บ่ได้ให้ บ่ได้ให้ดอกบัดนี่ มึงเนี่ย ปุ่น นี่ดิ นี่เพิ่นค่าเครือตัวนี้
มาเกิดหัวเพิ่นก็ซิวนะ
อู้หัก
หักลงตรงนึง
อู้ยเครืองาด
อุ
อู้้ยนี่
ยหนึ่งหนึ่ง ขุดมันบ่อันนี้ปันใด
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่เพิ่นคัด
ค่าหากใหม่
ข้าหักไหมนี่ เบิ่งเอาให้เบิ่งหวานนี่
ถ้าเป็นแนวนี้ส่งทางไกลก็บ่ได้เด้ครับนี่ต้องเอาไปปรุงอาหาร
เมียนจ้ะ
ภายในมื้อหนึ่ง
พูดอ่ะ ยังบ่ทันสุดอยู่ สุดแล้ว อุ้ยวินสิได้
เสียดายนะครับ เอามาต่อกัน
เอามาต่อกันเดี๋ยวเพิ่นขึ้นคือเก่าอุ้ยพุ่นน่ะ
ไหลก็ไปล้างน้ำความสะอาดดีๆนะครับ
แม่นจ้ะ พุ่นน่ะ
นะครับ
หัวแบบงามเลย
โอ้ย
เฮ้ยเป็นจะได้ไอ้วินเป็นจะได้
โมเมนต์หัวมันเพิ่มบัน
โหดแห้ง ที่แช่แห้งก็บ่ได้มัน
มันแสง
ย่านเพิ่นมีหัวอีกอยู่นี่
ระวังเด้อเพิ่นเร็วแห่งนี้นี่
หัวเพิ่นแสงบ่
จะสันแสงบ่ได้เด้นี่ <laughs> หลุดออกจากขวนปุ๊ดไปเลยเด้นี่
นี่
ยังงัดไปละหนึ่งหนึ่ง
สีแสงไปใส่บัด บ่หัดมาสิออก
เอาเอาเดือบเพิ่นก่อนลูกเพิ่น
นี่
จำไข่ไก่ตัวนี้
นี่
นี่แหละเอาสอนขูดขูดออกกันหนึ่งแล้วโมมเลยครับนี่
โอ้ย
เหนียว
อู้ตัวนี้
ดีปะยัง
ป้า โถ
สวยงาม
เฮ้ย สวยงามตามท้องเรื่องเด้อจ้าพุ่นน่ะ ตัวนี้สู้น้อยหนึ่ง <laughs> เฮ้ยใหญ่แฮะ น้ำอีกนี่
นำอีกวะ นี่แหละครับนำน้ำติ่งมันไปแนวนี้
น้ำไปอีกติ่งนี่
ก็สีคือสิแยกแยะออกอยู่นะครับระหว่างหากใหม่กับติ่งเพิ่นนั่นหนึ่ง
นี่ติ่งเพิ่น น้ำตัวนี้ไปอีก
นี่เครือเพิ่นนี่
เพื่อเพิ่นทางนี้มีอีกพอ
เท้าเพิ่น เพราะว่าหัวใหญ่ว่างันแยกออกมานี่นะครับนี่
อุ้ยพี่เด พี่อีกก็มีพี่
น้ำติ่งเพิ่นแยกออกจากกันนี้ไปแนวนี้ละ อ่ะหาบางอีกนะครับบาน
พี่ พี่
นำมานี่แหละครับเครือเดียว หมองเพิ่นลงหัว เพิ่นก็สิมี ขนคือกันนะครับ
โอ้ยมันตีไหลวิน งามเลย
หักอีกได้หนึ่ง เครือนี้ลงหัวดีแห่งนะครับ
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยพูน่ะ อืมสวยๆเลย
ใช้งานได้มา
คักคักคัก คุณ
<laughs>
นี่ก็มีอันอีกว่าชักนี่
อ่าแม่นนั่น
หัวเก่าคุณในนี่ไอวิน
อ่ะคุดคุดลงไป
พี่หัวใหม่เพิ่นไปพี่
แม่นบ่นี่ละหัวใหม่เฮือนนี่
เนี่ยเถียงกันอีกแล้วเบิ้งสิพูดให้เบิ้ง
นำลงไปให้เบิ่งนำนะครับ
ปวด
ดึงขึ้นมาเลยนะหัวใหม่จะแล้วนี่
แม่นอยู่บ่ บ่เสือ
นะ
โอ้ยแม่นอีดี
ใส่งามเลยพี่หัวหนึ่ง
เอ้ย คุณน่ะ
นะครับ
อุ้ยงามแห้งตัวนี้
โซ่น้ำนี่
พี่อีกพี่ ไปอีกนี่
นำติ่งไปแนวนั้นแหละครับเนาะ นะ
ครับ บอยวิน
นี่มันบนติ่ง เครือเพิ่น ติ่งขึ้นมาแนวนี้ นี่
อ้าว
ขุดตาดออกแนวนี้เลยนะครับ
ตัวนี้เป็นหน่วยไข่เนาะ
ตัวนี้หัวเพิ่นก็สิว่าใหญ่จริงเพิ่นเดี๋ยวสิทมไปอีก
ให้เพิ่นเป็นหัวอีกเนาะ
แม่น ซับแต่ละยานเพิ่นก็สิออกเครืออีกนะครับ
สอง ตัวนี้เป็นจะได้ แน่ยังงานที่ละ สามหัวจ้ะ เอาหัวใหญ่ขึ้นเหลืออยู่ตัวละ
เดี๋ยวมาอีกนำมาอีกวัน
เพื่อหน่อย
นี่ติ่งเพิ่นนี่ ทีละเพิ่นก็สิเป็นหัวเนี่ยนี่แหละ
จ้ะนี่
นะครับ ตัวนี้ดินแดงๆเนี่ยให้น้องนึงนำเพิ่นว่าอยากนำ
พี่
นี่
นี่
เพิ่นนะ
หัวแหลกออกมาแล้ว ถ้าเบิ่งหัวนี่เบิ่งสีซ้ำใดนี่ ตีงแล้วได้แล้ววินนี่ดิ
งามอยู่ มาทานมันแสง อือ
ยังยังบ่ทันเอาขี้ดินออก
เอา งาม
งามอยู่ซ้ำนี่นะ
ปุ่นนะ
งามน้ำบ่สับนี่แหละวินสวยงามแฮงนี่ พุ่นน่ะ
นี่ผมขุดบางหันนะครับนั่น ซับเนี่ยแล้วน้องนึงเลยว่าจะมาจัดการเอง
เป็นจังได๋ นี่
เป็นติ่งเป็นแสงอยู่แนวนี่แหละ
ตัวนี้ทุ่มไว้นี่จะอีกนี่ หัวเข้ามาทางไหน
เอามาตัวเห็นก่อนอยู่น้องนึง
เดี๋ยว มันสิใหญ่บ่ก็อยากหูเท่านั้นเนาะ
นี่แหละครับจะสิได้แต่ละอย่างของป่า ใหญ่บ่
โอ้ยถึงมันก็ พอปันกัน นะ
นี่นะครับ
ตัวนี้ก็ฟังไว้อีกนี่
แต่เป็นสิใหญ่ได้กว่านี้อีกอยู่ครับเบื้องปลายเป็นขาวๆนี่เนาะ
อีกนี่ เนียนจ้ะ
อันนี้ผมจับนะครับนี่
จับอีกแล้วจ้า น้องหนึ่งกับศีรษะโอ้น้องหนึ่งกับกำลังสิว่าศีรษะคือกัน
กันเพิ่นอยู่มันก็สิ ว่างามอยู่เด้นี่เพิ่น ลืมบอกว่าเพิ่นยาว
เอ้าไอ้วิน
เห็นว่าเป็นแสง
พี่ เงาเพิ่นอยู่พี่ เพิ่นหัวยาวเนาะ ตัวนี้
งัดแงะถือวิธีนะครับ
บ่ถือเลยพี่ ส่วนเพิ่นนั้น
ขาหากันนี่
ห่างยาขาเนาะ
แม่น จับขวนเป็นก่อน
แม่น
ดึงมาเทละท่อนมัน
สามทอนพุ่น เอาบ่แม่นคนละหัว
โอ้ เป็นลายหัววะ
นี่
ตัวนี้จังหัวท่อนล่างเพิ่น
นั่น
ครับหนึ่ง จัดไปอีกเลย ส่วนมากน้ำคู่นั่นหนึ่งเนาะ
นี่ โอ้ท่านท่านเถเนาะ
คู่กันแท้เลยครับบ่เป็นคู่ข้าราชการ
อืม
มันเป็นคุณครูสอนนะครับ ขันคูนาเห็นไหม
อ๋อ
ตัวนี้เป็น
คือจังอยู่แล้วบางหัน
เป็นหน้าสากหน้าเหือนะครับบ้านเฮาเอิ้น เป็นน้ำฟังโดม
นี่
ก็สิได้หัวมันจากธรรมชาติอันแสนอร่อยเนี่ยนี่แหละครับ
สองตัวนี้แมนบอล ตัวนี้บ่แมน
ตัวนี้กินสดบ่ได้เลยครับบอกอีกเท่านึง
เอานี่ดิ
นั่นแหละก็จะเป็นแนวนั้น
ลงอยู่นี่
นี่ขัวเพิ่นนะครับ อยู่หมองชื่อเสียมตรงนึงนั่นแหละ นำลงไป กันเห็นแนวนี้มันใจว่าเป็นหัวแท้แต่ว่าจะสิใหญ่สิน้อยนะครับ
จักสีหัวใจเนาะ
อยู่มันก็สิเสียบกันอยู่แนวนี้แหละ งาน เห็นบ่หนึ่งบ่ระวัง
ระวังแล้วนี่สูน
ลูบเบิ่ง
โมเมนคนละอัน
คนละหัวเพิ่นอยู่ปุ่มมันแสงอยู่หนึ่งหนึ่งอ่ะเขี่ยออกดีๆกัน โอ้ยหัวนี่เพิ่นอ่ยู่พี่
นี นั่นเห็นบ่เพิ่นอยู่คนละหมองโอ้ยวินนั่นดิอีกหัวหนึ่งน่ะ ลูกดกแนวนี้ใครอยู่นี่
หัวงามอยู่เนาะ
นี่เดี๋ยวอีกนี่ นี่อีกอยู่นี่
หัวสูนเพิ่นบังหัน
ทุนหน่อยๆแต่ว่าเป็นแผลนานเลย นั่นพี่อุ้ยหัวใหญ่ตัวนี้ ใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ฮึ ฮึ ใช้ไหลบินคือบอก เขาบอกอยากแท้ หัวใหญ่บ่ อุ้ย ใหญ่แท้ หัวนี่
แสงขางโปหน่วยปลาย
หัวใหญ่หรือขี้ดินอูบ เฮ้ย อุ้ยพุ่นน่ะ
ตัดมองติงเพิ่นตรงนึง
นี่บ่
แมน ลิเอาเลยนั่นล่ะ
นี่ นี่จังสู้ๆเพิ่นอยู่นี่ นี่
นั่นละเดี๋ยวจะ
นี่เด้นี่เด้นี่อีกนี่
นี่นะครับเพิ่นเป็นแยกเอาติติงไงเพิ่น
แล้วตัวนี้บ่จักว่าหันนี่ หัวนี่บ่จักไอ้วิน
อ๋อ แล้วจังหาเบิ่งอีก
พุ่นน่ะ
นี่นะครับ
อุ้ยงามแฮะพี่
มองเดียวปุ่มเดียว
พี่ยังอีกพี่
แล้วนี่เครือนี่ได้เป็นโลได้นี่นั่นหนึ่ง
อู้พุ่นน่ะ
น้ำติ่งนี่มานะครับ
นำมาเรื่อยๆเนาะ
แมน นี่อีกนะครับ นำมาเรื่อยๆ
ลายหัวอยู่เท่าไหร่ นี่เดี๋ยวน้องขุดก่อน
เป็นปุ่มนี่แน่นี่แหละ
อยู่ในหากันกกเนี่ยกกอยู่ หญ้าขา
หากเนี่ยค่านะครับ
พี่ดิ หัวใหญ่อยู่ต้น ทั้งหากหญ้าขาทั้งหากใหม่
เอาดีๆเด้อ เสียมนี่ก็เสียมเล็กแหนบเลยนะครับ
นี่ ขึ้นเลย
เบิ่งไปเลยนะครับ วิธีการเอา อยากง่ายซ้ำใด
ได้แล้ว
หัวใหญ่หัวหน่อยโอ้เป็นปุ่มเลย
นี่
<laughs> มันขึ้น
เอาคือหลายเถอะเดี๋ยวเอาตัวนี้
มันขึ้นเงา มาน้ำติ่งเป็นอย่างนี้ครับ
อุ้ย เอา เอาตัวนี้ไปน้อยหนึ่ง
เอาออกไว้ที่ตัวใดมันขาดนี่มันเกิดอีก
ดี
อืมมางามอยู่
พอดีอยู่งามอยู่นี่
มันความเร็วสูง
เห็น อู้ มันแทง
<laughs> นี่นะครับ
นี่ งามอยู่
ครับมองโซนมองคุด ที่ น้ำแสงน้ำติงมันไปหมุนกับไปในผุนพอดควายหนูนะครับผุน หนูมันก็จะออกไปเลยละ พี่มาทั้งพี่แล้วน้องนึงพี่ โซนไปท้ายพี่เพราะว่าแยกกันคุดนะครับ หัวมัน เก็บหัวนี่ออกไปก่อนน้องนึง
จ้ะ
ให้น้องนึงนำเอาไว้ไป
นี่
นำไปเรื่อยๆ
โซให้เห็นเรียบร้อยนี่พอดีค่ะ นี่ส่วนเพิ่นนี่ ผู้รับเพิ่นสิอยู่ในนี่แหละนี่
แต่เงาใหม่นี่แล้วนะครับ
หลายๆนี่แม่นนี่ก็แม่นนี่นี่ นี่ดินี่ก็เครือเพิ่นอีกนี่
นี่ละเป็นติ่งลงน้ำแนวนี่ละ
พี่ไอ้วินเครือเพิ่นอีกอยู่ไหนเพิ่นโอ้ยขึ้นโคนบ่จักเบิ่งสีน้ำเบิ่ง
กระแมนนี่นี่
พี่ก็แม่นบ่ โอ้แม่นตัวนี้มันอันนั้นได้วิน
มันยัง
มันเอียงล่ะ
นางนอนมั้
เออ
มันมีนางนอนอยู่น้ำกันหรือว่ามันหมูนะครับ
นี่ นี่ดิ
ว่าจะมันฝรั่งนี่นะครับ ตัวนี้มันอีสาน
มันอีสานนี่ โอ้ย
ปูหัว
นิดหน่อย
<laughs> เอาอีกแล้วหนึ่งหนึ่ง
เอ้ยหัวงามอยู่ตัวนี้ มาให้บินมา มึงเนี่ยนี่ความแย่นี่
นี่น้ำหากใหม่
อุ้ยบอก มันเป็นซับอีกละติ
คอยดึงมันลงมา เป็นรูปหากใหม่ได้เลย
เป็นเลยแล้วนี่เด็ก นี่อีกนี่
นี่เลยนี่นี่นี่
ฮะ โอ้โห ตัวนี้
ดึงเอากระตัวหนึ่ง
เดี๋ยวอย่าเฝ้าใจเย็น
ดินอ่อนอยู่
นี่ นี่อีกนี่
นี่นะครับ
พี่
ใช่อีกนะ
นี่หัวหนึ่งนี่ พี่อีกหัวหนึ่งพี่
ปุ่นดูอีกวะ
นี่เด้นี่
ไปทางไหนก่อน
ทางได้ก็ได้
อ่ะอันนี้ใกล้ๆ
แต่ตอนนี้ให้ขุดตัวนี้มาก่อน
เชื่อเป็นไปเป็นสายเนี่ยเนี่ยนะครับ อ่าหนึ่งนำลงไปก่อนครับ
นี่บอกว่าตัวนี้
ตัวนี้บเป็นไหน
หน่วยไข่ นี่อีกนี่ ตัวนี้ที่หกหกทึบๆเนี่ยได้ไอวิน
คือออกนะครับ ป่าหญ้าคา มันมีคนมาเกี่ยวไปเฮ็ดไผ่หญ้าขายนะครับ
ไม่เกี่ยวแน่ๆเว้ย
ไผ่ละสามสิบเป็นบ่ซุมือนี่
นี่มาจากตัวนี้ได้แล้วนี่
ติ่งเป็นหยังนะครับ หัวเป็น สมหัวมันฝรั่งเลย
คมคมรุนเลย
ติ่งลงมา
นี่
หนา
นี่นำไปอีกนี่นี่
งาม และขวนหัวเพิ่น
พี่ พี่เขาไปไหนอีก นี่
ต่อเปื่อยได้ครับตัวนี้ผมเอาโซนออกให้น้องนึงมาเอา ขุดลงอีกแม่น้องหนึ่งมีหอยเลยนะ เสียมนี่ก็ต้องแน่นอนน้ำด้วยครับ เอานะ
นี่
นี่ได้สุดหัวงามๆเลย
สามผู้เด้อไอ้วินอีกนี่ เอา
คนเลี้ยมเพิ่นนี่
สามเครื่อง เพิ่นหาดหากใหม่อยู่ ก็เลยเอาหยาแท้
เพิ่นนำรูปทรงหากใหม่แล้วครับ
นี่
มองขาวๆเป็นหวานดีแห่งนะครับนี่ อีกนะครับ ติ่งเพิ่นนี่สิสานกันอยู่เป็นโยงใหญ่เลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะนี่ดิ ไปอีกได้นี่
มันอีก เสาะไปให้แล้ว มามาทานบ่
เอาเครื่องดินเลยมาทานก็ดี ดีงามอยู่นี่คน นี่ พอดีเสียบ
นี่นะครับ
นี่
แยกย้ายกันขุด
โอ้ย
นี่หัวนี่นะครับ
หัวนี่แล้วใหญ่กูหมูมือนี่เมื่อจิมีพออยู่บ่จากไอ้วิน
งามขนาดนะครับ
ตัวนี้ก็ส่วนนี้เล็กน้อย นี่มีอีกนี่
นี่นะครับนี่ยังเพิ่นกลับไปตัวนี้นะครับนี่
อันนี้เพิ่นใหญ่เพิ่นก็หัวใหญ่เนาะ
แม่นก็นำตัวนี้ไปอีกนะครับนี่นี่
แม่น
เงือดใส่เดือนนะครับนี่น้ำดินเนาะ
จ้ะ นี่อีได้นี่นี่
นี่นะครับตรงนึงแสะไว้แล้วว่างั้น
เสียเรียบร้อย โอ
อื้ ม
ย
ขาวจนพูนอีกแล้ว
แสดงว่าเครือนี่มีรุ่นใหญ่ๆเลย
พี่นะครับ
พี่ เห็นบ่ นี่
แม่นเบิดนี่
นี่ ข้างในนี่ละ
เห็นบ่ปลายเพิ่นอยู่ใช้น้ำนึง
พี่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 อู้พี่
ปุ่นปลายเพิ่น
เอาออกเหนียวออก เฮ้ย
อยู่ในเงาใหม่อ่ะเขี่ยออกเบิ่งงามๆก่อนนะครับจังเบิ่ง ในหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยนำเลยไอ้วินบาน
มีในพ่นปวกเลย
นี่ก็แม่น ตัวนี้สิแม่นติงหรือจังไดบ่ฮู้ แต่ว่านี่แม่นหัวละละนี่ บ่ได้หัวกะไห้ละมื้อนี้ จังได๋สิเอาคน ตัวหน่อยปล่อยไว้ก่อน
ค่อยแงะออกมาก่อนหนึ่งหนึ่งเอาตัวใหญ่มาที่ละหัวก็ได้
นั่นแหละน้องมันจะเอาตัวใหญ่
จึงสิบ่ซับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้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  อุ้ยของแข็งแห้ง เฮ้ย ใหญ่กว่านี้มีอีกไหม อุ้ยหัวนี่ นี่ยังอีกเลย ปาดเดวิน แบบโบซับ
มันเป็นหัวมันสำปะหลัง้
โอ ย โอ้เป็นอีหยังเหรอพี่แม่นบดแล้วพี่พี่พี่
น้ำมันเพิ่นขึ้น
ตัวนี้ก็แม่นนี่
ขี่หากใหม่เลยเห็นมันเดี๋ยวออกมาหนึ่งหนึ่ง
นี่ นี่ ได้บ่ตัวนั้น ยังอีกได้ปูทั้งในพี่พี่เป็นแสงเลย
เป็นฮะ
เบียบเลย
นี่น้ำมันแซง
เฮ้ย แล้วเอาตัวนี้ออกนี่เพิ่งเด้อ นะ นี่บ่มันขึ้นโคนอีกเนาะ
พอดีเธอเพิ่นอยู่ในโพนปวก
โอ้ย เอาคือสิเอาง่ายแท้ เฮ้ยนะ นี่อีกนี่ โอ้ย นี่ เอา นี่ โอ้ นับเด้อเจ้าหมองนี้มีจักหัวคือโผดแท้ เฮ้ยนะ พี่อีก ใส่อีกพี่ อยู่ไหนพี่พี่เขาไปไหนพี่อีกพี่
ขามหากใหม่เพิ่นละ
โอ้ยพุ่นพี่นี่นี่
นำติงใหญ่เพิ่นไป
เฮ้ยคักคักคักหัวตัวนี้บ่แม่น
ฮะไปใจตาก่อน
ไก่แล้วไก่แล้ว
นี่แหละครับใหญ่มองมาน้ำจังสิละน้ำดอน
นี่เห็นบ่
สุดดอนเลยล่ะครับนี่
ไอ้วินเนี่ย นี่ดิตัวลงมา
งับมาเรื่อยๆห้าเบิ่ง เพิ่นก็สิมีเครือมันหมูแกมอยู่นำคือผมว่าแล้วนะครับ โอ้
เห็นปะ นั่น
เก่าเป็นเป็นแคนติ้งได้เพิ่นลงหัวเนี่ยนี่ก็นำเลยได้อบาน พิจเวลามันนี้มาสวยโพดเนาะ
แม่น
มันช่องหัวบนหนึ่งนี่ฮะ
บ่บ่อยวิน หัวเดียวนี่ละ นี่ดินี่ น้ำอีกตีแล้วเนี่ย
นี่ ใช้เครือเพิ่น
นี่ดิ
นี่นะครับเครือเพิ่น
สองผู้ใดนี่นี่อีกอันหนึ่ง
นี่
นี่หัวเพิ่น
น้ำติ่งแยกเพิ่นแนวนี้นะครับ
แม่น
ติ่งหนึ่งมันก็แยกเข้าในเพิ่น เขาในมองเห็ดปวกเพิ่น
<laughs>
ตัวนี้ว่าเป็นหัวมันนี่ครับนั่นหัวอันเครืออิกิโกยนะครับ
แม่น
นี่
หัวเหลือก้อนเนี่ย
นี่นะครับเดเข้ามาในอันนี้ตรงนั้นนี่
เอาเอาขึ้นให้ไอ้วิน
นี่นะครับ
ขาวๆสวยๆนี่
หัวดีแฮง
งัดอย่างเดียว
บ่มีไหเลยมื้อนี้
ครับไป ทุ่มมาอีกวันนี้ให้พายเพิ่น
มาฮอด ใจอันนี้เพิ่นพี่
โอ้ อันนี้แทงโสดเลย
คุณครับ
โหแทง
นอยาคา
หนอยาคา
อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เอามันแซงหัวสุดท้ายแล้วก็ นี่นะครับพามาเบิ่งบรรยากาศ ฟังริมลำโดมใหญ่นะครับนี่ละ มองคุดก็อยู่แถวนี่แหละนะครับผมนี่ ดอนฟังริมลำโดมนี่แหละนะครับ ผลเนี่ยไปทางผลมีแต่เครือมันเบิดละครับขึ้นทางอันนี้ ก็หาแยกเบิ่งเอานะครับระหว่างเครือมันหมู มันนางนอนหรือว่าอันนี้ก็หรือว่ามันแซงแยกเอานะครับ ไปครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมน้ำหนึ่งกันเลยนะครับมื้อนี้สำหรับการเข้าป่าริมลำโดมใหญ่มาหาขุดมันแซงมื้อนี้นะครับ สิได้สิมานสำใดนะครับผม นะครับน้องหนึ่งมานางถาอยู่ เป็นจังไดน้องหนึ่งมื้อนี้
สุดยอดได้วินกระต่ายใหญ่ฮะเต็มจุ่มบุ่มเลยมื้อนี้
นะครับบ่แม่นน้อยๆปานใดนะครับกระตา
ของหวานนี่เดี๋ยวหมอใหญ่หนึ่งเลยได้วิน
ยกเบิ่งนี่ผมว่าแปดสิบโลแล้วครับบ่ได้ล้างออก
เทิงไอ้วินเทิง
แต่ว่าสิบ่นิยมล้างหรอกนะครับนี่เพราะว่า เพิ่นคันล้างแล้วเพิ่นสิหมังน้ำเนาะน้องหนึงเนาะ
ข้างล่างก็เฮ็ดกินเลยเนาะ
แม่นคันล้างเพิ่นสิน้ำเพิ่นสิเมียกนะครับที่เบิ่งหัวเพิ่น
งามแฮงจ้ะ
เออตัวนี้เราตัวขึ้นอันนี้
เออโหหัว
จับขึ้นเบิ่งน้องหนึงหัวซ้ำใด
สองหัว ใหญ่ๆเด้อ
หัวมันแสงนี่แล้วนะครับ
นี่นี่นี่ แล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินกับพาพี่น้องมาขุดมันแซงเนาะจ้ะสุดยอดความมันเลยจ้ะเต็มกับตาใหญ่เฮาเลยเนาะจ้ะเนาะมีแต่หัวงามๆจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าฟังริมลำโดมใหญ่ในมื้อนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อนี้ก็โจ้นสิเกือบสี่โมงแลงแล้วนะครับแต่สิเมื่อฮอดบุญทลิกก็ค่ำเติบแล้วนะครับมื้อนี้ ก็สุดยอดความหมานอยู่นะครับมื้อนี้ มันนี่ได้หลายกว่าทุกเทื่อเลยครับในรอบเริ่มต้นของปี สำคัญกับเก็บเห็ดบดวางสองเสมอแล้วครับรอบแรกของปีนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัย ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ